สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆ มาชม การฉีดยา กำมะถันผงนะครับ ซึ่งไปแก้โรคใบหยิกของผักบุ้ง เนื่องด้วยอาจผักบุ้งของผมนั้นอาจจะโดนกลิ่นยากาหมา มาไกลๆนะครับ อันนี้ อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามีผักบุ้งใบหยิกนิดหน่อย นะครับ แต่ก็ยังตัดเก็บขายได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ก็มีความตั้งใจไว้ว่าถ้ามีถ้ามีเวลาและมีโอกาสในช่วงเย็นๆวันไหน ฝนไม่ตกผมก็จะฉีดกำมะถันผง ซึ่งกำมะถันผงตัวนี้ผมเองได้ ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าช่วงไหนมีผักบุ้งใบหยิกๆ อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรคใบแก้วนะครับ แต่เป็นโรคใบหยิก ที่คล้ายๆโดนกลิ่นนะครับ โดนกลิ่นไกลๆของยากาหมานั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีผู้ติดตามของผมหลายคนนะครับ ที่ แวะเวียนถามเข้ามานะครับว่าการใช้ อะไรแก้โรคใบหยิก ซึ่งผมเองก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับ ก็จะมีฟูล้วนนะครับ และก็กำมะถันผง ซึ่งกำมะถันผงผม คิดว่าน่าจะได้ผลค่อนข้างดีกว่าอย่างอื่น แต่ฟูล้วนก็ใช้ได้นะครับ ถ้าหาซื้อได้ แต่ว่าฟูล้วนนั้นจะหาซื้อยากสักหน่อยนะครับ แต่กำมะถันผง นั้นนะครับที่บ้านผมมีขายนะครับเอ่อใกล้ๆบ้านผมนะครับ ร้านขายยาใกล้บ้านผมมีขาย ซึ่งสามารถฉีดได้ แต่กำมะถันผงนั้นจะต้องฉีดในช่วงเย็นๆ เพราะว่า เอ่อจะพูดได้ไหมครับว่าเป็นยาเป็นยาร้อนนะครับ ยาร้อนจะต้องฉีดในช่วงเย็นๆ ฉีดแล้วให้ผักบุ้งนั้นไม่เจอกับแสงแดดร้อนๆ ฉีดแล้วให้ผักบุ้งนั้น เจอกับในช่วงกลางคืนนะครับ หรือเป็นช่วงที่ผักบุ้งเขาจะฟัก ตัวหรือพักผ่อนก็เหมือนกับคนเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอแนะนำทุกคนนะครับ ถ้าจะฉีดกำมะถันผงแก้โรคใบหยิก ใบหยิกนะครับ ที่ไม่ใช่โดนตรงๆนะครับ แก้อาจจะโดนแค่กลิ่นหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ผมแนะนำให้ลองซื้อกำมะถันผงมาใช้นะครับ อันนี้ผมก็ ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็พอได้ผลนะครับ ก็คิดว่าได้ผล แก้แล้วก็แก้ได้นะครับ ก็ฉีดไปแล้วก็หลังจากฉีดไปแล้วสักอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะดีขึ้น นะครับ แต่ถ้าเป็นมากๆเราก็ควรจะฉีดสักสองครั้ง อย่างสมมุติว่าฉีดวันนี้แล้ว อีกสองวันเราก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ขอนำคลิปแบบนี้นะครับ มา ฝากเพื่อนๆ เพราะมีเพื่อนๆของผมหลายคนนะครับ โดนถึงกับทิ้งเลยก็มีนะครับผักบุ้ง โดนกาหมาหรือยาฆ่าหญ้าอะไรต่างๆ ทิ้งเลยก็มีนะครับ หรือบางคนก็ยังตัดขายแต่ก็จะได้ในราคาที่ค่อนข้างถูก แต่ของผมก็เป็นนะครับ แต่เป็นน้อยนะครับ ซึ่งผมมีความคิดว่าน่าจะเป็นการฉีดมาแต่ไกลๆ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอาชีพก็ต้องทำกันไป แต่เราก็จะต้องมาแก้ไขดูแลของตัวเองให้ดีนะครับ ครับและการฉีดยาโดรนนั้นที่ใช้โดรนฉีดภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าโดรนจะต้องบินไปบินมาระยะทางไกล ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย การดูนั้นอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ที่นำคลิปนี้มาให้ดูก็เพราะว่าประกอบภาพครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ